เกมนี้ผมจะมาเล่น Ryoma ในตำแหน่งของ jungle หรือว่าตำแหน่งป่าให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ผมเล่นเนี่ยก็จะไป offlane นะครับ ถ้าทำคลิปนะ ไม่ค่อยได้เอาเข้าป่าให้คนดูนะครับ แต่ว่าผมชอบ skin นี้สุดละ Ryoma ซามูไรนะครับ ผมรู้สึกว่า skin เนี้ยมันแทงแม่นที่สุดละในบรรดาทุก skin ของ Ryoma นะครับ ไม่เชื่อต้องเชื่อไปดูในเกม ใหม่ Golden เติมเกม สามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ golden เติมเกม ดอท คอม ได้แล้ววันนี้ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น ปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผง ในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ แพ็คคูปอง เติมเข้าไวภายใน ห้า นาที และอย่าลืม แอดไลน์ แอด Golden เติมเกม และเพจ Golden เติมเกม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจ ลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้ อย่าพลาดกันนะครับ เล่นตัวเดิมๆ skin เดิมๆ แล้วรู้สึกเบื่อกำลังมองหา skin rare skin สวยๆ ต้องแอดมินต้น อย่าลืมมาแวะชมกันนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
เกมโคตรดี บั๊กโคตรเยอะ เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดี แต่คิดดูอีกที
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เล่นดีกว่าครับ อืม อาร์ วี เป็นเกมที่มันที่สุดแล้วในประเทศไทย ไม่มีใครล้มได้ครับ อาร์ วี อ่ะ อืม พูดตรงๆเลยครับ จากใจ main อาร์ วี เก่า
ระวังพุ่มไม้ด้วย
จะมา gank offlane ก่อนก็ได้ครับ แต่ว่าส่วนตัวผมชอบ gank offlane มาก เพราะว่ามันจะคือ offlane ส่วนใหญ่มันยืนคนเดียวไง อืม มันฆ่าได้ง่ายไงเห็นนะ และมาจามันเป็นตัวชนะไอ้พวกนี้อยู่แล้วนะครับผมในช่วงต้นเกม solo queue สวยเพื่อน โอ้มันจะฆ่ากู โอ้ กูไม่ได้สัก kill ไอสัตว์ถือว่าคุ้มนะครับผม กูขอเลือดละกัน แม่งได้สอง kill แล้วก็กลับมาฟาร์มต่อนะครับ ถือว่าอันนี้ค่อนข้างคุ้มนะครับ คือข้อเสียถ้าเรามา gank offlane แล้วมันไม่ได้ เราก็อาจจะฟาร์มช้านิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าได้มันก็ถือว่าคุ้มนะครับ solo rank มันก็แบบนี้แหละครับ มันต้องกล้าเสี่ยงกล้าเล่นนะครับผม ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ กลับมาฟาร์มต่อ ฟาร์มไปเรื่อยครับ ไม่ต้องรีบ จริงผมน่าจะ warp กลับบ้านก่อนแล้วค่อยกลับมาฟาร์มไอ้เหี้ยเผื่อโดนเวทกูสวยเลือดไม่มี จริงๆถ้าจะตี creep ตัวนี้เราก็ต้องดูเพื่อนก่อนนะว่าถ้าเพื่อนในเลนเราโดนก็ไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับ แต่เหมือนจะไม่มีอะไรนะ ก็ฟาร์มต่อเลยนะครับ แล้วก็โฟกัสที่มังกรนะครับผมช่วงสองนาทีแรกนะครับ มังกรสำคัญสุด ช่วยเราฟาร์มได้เร็วขึ้นนะครับผม แล้ววันนี้เพนโดดมายังไง เล่นป่าสายตาต้องไวนะครับผม
ของเราถูกโจมตี
เฮ้ย โอ้ย แม่งโคตรผิวอ๋อตายอยู่ดี <laughs> โดนป้อมยิงไอสัตว์หลบกูโคตรเท่ไปโดนป้อมยิงตาย โอ้ ยี่ เนี่ยผมแบบคือผมชอบเล่น skin นี้เพราะว่ามันรู้สึกว่าแทงแม่นกว่า skin อื่น นะครับอันนี้พูดตรงๆ ไม่เชื่อก็ต้องลองเล่นดูนะครับผม Ryoma skin นี้ โอ้มันจะมาเวทไว้แค่โซนโซนโซนให้หน่อยเพื่อนโซนให้หน่อย มี punish ครับไม่ต้องกลัว มาร์วิน punish ร้อยเปอร์เซ็นต์งงงงเอ้ย โอ้โห โดนปิดก่อนนะครับผมฝั่งตรงข้ามเข้ามาเร็วกว่านะจังหวะนี้โอ้ ใครที่เข้ามาดูยังไม่กดไลค์กดติดตามก็ฝากกดให้ผมด้วยนะครับผมใครกดขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งร้อยล้านพันล้านไม่เชื่อลองกดดูบูกูโดน โอ้โหเหลือนิดเดียวมึงเหลือไว้ทำไมเนี่ยเกม ไม่ปัดปัดให้มันตายวะ อ๋อตัวนี้ก็ได้วะ บาบ แม่งกว่าจะตายไอ้เหี้ย โหและทาร่ามันแรงก็จริงครับมันสู้มันสู้มาจายากนะ
หายไปแล้ว super creep กำลัง
มันอาจจะชนะหลายๆตัวนะ fighter นะครับผมแต่ว่าตัวมันแพ้มาจาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมทาร่า ฮีโร่สาระอ้ามันเจอกันมาจากับทาร่านะครับ มูลาดีกว่า ไว้แทงโซโล่ กับทาร่านะครับ แต่มันจะคุ้มเปล่าวะไอ้เหี้ยถ้าเล่นต้นเกมเราต้องเล่นโบเคนนะดิ แทงทีไส้แตกอะโบเคนสเปียร์ จึก โอ้โห ulti ไม่ต้องนะครับผมเนี่ยครับเล่นเรียวม้าป่าแม่งแรงกว่าเล่น offlane อีกนะ stack ดาบฟาร์มนะครับผม โคตรโหดโคตรโกงแต่ว่าอย่างที่บอกครับ Ryoma ถ้าเล่นป่าเอามาเล่นต้นเกมนะครับ late game จะเล่นค่อนข้างยาก เล่นไงก็ได้ late game เดินให้บ่อยนะครับ เน้น gank lane gank ไม่ได้ก็กลับมาฟาร์มครับผมใจเย็นไม่ต้องรีบร้อน เล่น solo rank เนี่ยเราต้องประเมินสถานการณ์ด้วยตัวเองนะครับเป็นการอ่านเกมเพราะว่าแต่ละเกมเนี่ยเราเจอผู้เล่นที่ไม่เหมือนกันนะครับถ้าเป็นโซโล่นะ หลายๆคนที่เป็น main solo ก็จะรู้ดีนะครับ บางทีแม่งผมไป gank lane มันยังไม่ช่วยผมเลยไอ้เหี้ยกูตายคนเดียวตลอด ผมก็เลยบอกว่ากูไม่ gank แล้วไอ้สัตว์ จะตายก็เรื่องของมึง กูสามมาช่วยแม่งวิ่งหนีกูเคยเจอป่ะแบบเรามา gank lane off อะไรเงี้ย แล้วแม่ง warp ไปเลนอื่นกูสายืนดักฆ่า สยองจัด หรือไม่บางทีผมขึ้นไป gank offlane แม่งเดินมาตี creep lane กลางอะไรอย่างเงี้ย กูเลยปวดหัว solo rank ช่วงนี้ โอ้โหผีปอบลอยมา โฟกัสฮายานะครับเราต้องเน้นตัวบางก่อน ไม่รอด ว้าฮะ
An enemy has been defeated.
โอ้เมื่อกี้ผมช้าไปหน่อยวะ
Ally has been defeated.
โอ้นึกว่าเขาจะไม่มี skill หนีแล้วนะครับ จับคนช้า งา โอ้โหเกมนี้เจอมาจาเป็นงานด้วยไง กดทาร่าชิวๆนะครับผมและข้างบนได้มาสองป้อมถือว่าผมขึ้นมา gank offlane นี่ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ เนี่ยครับดูดูจากป้อมก็ก็น่าจะรู้นะครับ แต่มาสองป้อมชิวๆ ทำไมเน็ตเน็ตกูเหลืองวะ เกมไหวไม่เกม เนี่ยจริงๆเนี่ยบางทีผมเล่นน่ะ อยู่ดีๆเนี่ย เน็ตผมเช็คมาแล้วครับปกติ เขียว อืมเน็ตวิ่งเป็นพันน่ะ มันจะมาเหลืองได้ไงวะกูละงงถ้าไม่ใช่ที่ตัวเกม ฝ่ายให้หมดครับผมทุกกอง แล้วผมเล่นเป็นสายแรงเลยโอมิอาร์มจะเล่นโอมิอาร์มหรือว่าดาบฟ้าก็ได้ครับแต่ว่าผมชอบโอมิอาร์มมากกว่า มันแทงสะใจ เรียบร้อย วาบ โอ้ยหายเลย แรงปะนี่ผมเล่น Broken Spear นะครับ ขึ้น Broken มาช่วงต้นเกมเนี่ยถ้าเป็นพวกตัวบางๆ carry mage หรือไม่ไม่ใช่ mage ก็ได้แทงต้นเกมอ่ะถ้าเจอ Broken ยังไงก็เจ็บนะครับ โตโร่ก็โตโร่นะครับ ถ้าของตามนี่โดนแทงเป็นไก่อ่ะ จากวัวไม่เป็นไก่ได้เลยอ่ะ ดาบแดงนะครับ อย่างที่บอกครับเล่น Ryoma ป่าเราต้องเล่นต้นเกมให้หนักนะครับเพราะว่ามันจะเป็นตัวที่เก่งต้นเกมกลางเกม late game เนี่ยมันจะเป็นไก่ละ แพ้ตัวระยะนะครับ โอ้ งงงงงงดู step ดู step จับตาดู บับเยี่ย สวยเพื่อน ให้เพื่อนคิวบ้างครับเดี๋ยวเพื่อนไม่ได้คิวโหผมคิวคนเดียวมาสิบคิวแล้วครับ เดี๋ยวแบบคิวคนเดียวเดี๋ยวเพื่อนในทีมจะน้อยใจนะแบบไอ้เหี้ย Ryoma แม่งคิวคนเดียวเลยไอ้สัตว์แบ่งกูบ้างดีอะไรเงี้ยครับ ช่วยกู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  สองบัฟคมคม โอ้แต่ว่า ยากไปหน่อยครับฝั่งตรงข้ามมันโซนรอลาดอะดิแต่ว่าถ้าฝั่งตรงข้ามมันมารอลาดแบบนี้แล้วก็ไม่ต้องตี dark เลยนะครับ ไล่มันก่อน เพื่อความชัวร์ ปั๊บ โอ้กูไม่กล้าเข้าว่ะกลัวโดนขัด เอา dark ก่อนแล้วกัน ไม่ได้ก็ไม่ต้องฝืนนะครับเอากลับมาเอา dark ก็ได้ครับ จริงๆเราไม่จำเป็นต้องเสี่ยง fight ก็ได้นะไอจังหวะเมื่อกี้
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เนี่ยเรารอตี dark กลับมาฟาร์มเอาเลือดคืนก่อนนะครับ ปล่อย dark อ่ะเพื่อนปล่อย dark ล่างแล้วก็ไปดันบนสักหน่อยนะครับให้ creep มันชนเลนพร้อมกันนะครับ มันจะได้เอาป้อมง่ายนะครับผม เนี่ยครับมาได้มาดูช่องผมก็จะได้สาระความรู้แบบนี้เลยนะครับ สาระอยู่เหรอ โอ้แล้วเพื่อนกูมันไปบวกกันทำไมวะตัวละ
Has been defeated.
แล้วเข้ามาแบบทีเผลอ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อืม ไอสัตว์ทีเผลอจริง เอาแล้วทีมกูตายยกตี้ ตัวยแล้วว่ะเหลือพระเอกคนเดียว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ต้องเคลียร์ต้องเคลียร์คลิปก่อนครับ เอลสุมึงทำไรโหทีมผมมันเปิดกันแล้วว่ะโหและกดยอมแพ้ตามสูตร solo rank นะครับผม ถ้า solo rank เพื่อนตายและทีมไม่กดยอมแพ้ถือว่าไม่จบหลักสูตรอืมนี่ถือว่าจบหลักสูตรแล้วครับ ไอ้เหี้ยเกมโคตรนำตายสี่มันกดยอมแพ้เจริญเถอะ รู้จัก เอลสุ ดีบูปะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มึงคือใครเนี่ยไอสัตว์ กูจะรู้กับมึงไหมเนี่ย โอ้โหหายเลยครับนี่แทงนะ โอ้ฮายาฟรีฮายาฟรี ต้องโฟกัสฮายาว่ะเดี๋ยวจะปล่อยมันฟรีใน fight ไม่ได้ครับเนี่ย late game Ryoma มันเริ่มเล่นยากแล้วนะเจอทั้งกิลเดอร์ไฮยาเตะนะครับแบบไอตัวที่มันระยะเนี่ย โดน กิลเดอร์ต่อเรื่อยๆมันเจ็บมันเข้ายากนะครับ Ryoma นี่แหละครับอย่างที่บอก Ryoma late game จะค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับต้องรอจังหวะอ่าตอนนี้ผมได้ดาบแดงแล้วนะครับ ในชิ้นต่อไปเป็นก่อเกิดตามสูตร ถือว่า damage แค่นี้ถือว่า full damage เลยนะครับเราไม่จำเป็นต้องออกของ damage เพิ่มแล้ว ขึ้นก่อเกิดมาเพื่อ save ตัวเองนะครับจังหวะพลาด สับของแบบนักแข่ง รู้สึกว่าเล่น Ryoma ป่ามันมันสะใจกว่าเล่น offlane อ่ะ เวลาเราเล่นป่ามันเดินได้อิสระไงจะ gank off ก็ได้ครับ gank เลน carry ก็ได้ไปได้หมดทุกเลนอ่ะ และยิ่งเนี่ยมันมี skill mobility เนี่ย skill หนึ่งซึ่งสามารถใช้ได้สองรอบนะครับ ต้องใช้ skill หนึ่งให้เกิดประโยชน์ เล่นป่ามี blue buff มันก็ใช้ skill ได้รัวๆนะครับ และ skill ดูดิ cooldown skill แต่ละ skill ประมาณ สี่ห้า วิอะ skill รัวๆนะครับ late game ถ้า cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำเลนทำเลนก่อนเว้ย
รวมตัวเตรียมบวก
แค่ทำเลนรอ Dark Slayer ก็ได้ครับเราไม่ต้องรีบนะ มาจาได้ล่างวะ เชื่อไปรับมาจาหน่อยดิอีแค่มาจากูโดนลุม ขอบูก่อนละกัน โอ้แล้วมีโกริล่าแบบตัว ช่วยเคลียร์ creep เคลียร์เลนขนาดนี้อย่างนี้ผมเล่นชิวๆโอ้แล้วมาจากูห้าวจัด
Dark Slayer ออกมาแล้ว
รับรับรับมันหน่อยรับมันหน่อย โอ้เล่น Ryoma skin นี้ผมยังแทงไม่ว่าวเลยนะครับบอกแล้ว skin นี้ไม่แทงแม่นเรียบร้อย งาเฮ้ย โดดมาทำไมโดดมาเพื่อ งา โดดมาหาพ่อเธอหรือ โอ้มันจะฆ่ากู อืมมาเดี๋ยว come on come on <laughs> เกรียนจัดอะ โอ้แต่ทีมเล่นดีด้วยครับเกมนี้ โอ้มาจานี่ผมชมเลยนะเล่น offlane ได้ค่อนข้าง ดีนะครับแล้วตัวมันค่อนข้างชนะอยู่แล้วไง แบบชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะอืมมันก็เลยเล่นง่ายนะครับ นี่แหละครับคือข้อดีของการที่เราหยิบตัวชนะทางมานะครับและผมเอาตัวป่าที่มันเล่นต้นเกมแล้วเพื่อนเล่นง่ายนะครับ เกมมันก็จะออกมาทรงนี้เลยนะครับผม อันนี้ไม่ได้ชมตัวเองนะครับเพื่อนๆก็น่าจะเห็นกันอยู่แล้ว ไม่อยากจะโม้ครับ เกมนี้ยังไงก็เหรียญทอง เยสเคเหรียญทองจริง ถ้าตายน้อยอ่ะโอกาสเหรียญทองสูงนะครับ สิบสอง kill นะครับผม damage ผมยังไม่ถึงหนึ่งแสนเลยนะแต่ว่า teamfight ผมมันเยอะไง การมีส่วนร่วมในทีมนะครับแล้วก็ ทำ damage แต่รับ damage เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันนับด้วยหรือเปล่านะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ที่ เออผมเจอเนี่ยคนที่ได้เหรียญทองอ่ะมันจะ teamfight เยอะสุด อืมทำ damage เยอะประมาณเนี้ยครับที่ที่มันจะได้เหรียญทองนะไม่จำเป็นต้องได้ เอ็ม วี พี เราก็ได้เหรียญทองได้ นะครับอันนี้เผื่อคนไม่รู้นะครับ โอเคประมาณนี้ละกันนะครับถือว่าผมเล่นดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับ Ryoma ในตำแหน่งของ jungle นะครับผมใครที่คิดว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปตัวอะไรต่อไปก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับไว้เราเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน